ครับ
นี่แหล้วมาตรฐาน
ครับ มันสิเป็นเบอร์หนึ่งเป็นรถ
แห้งงามแห้ง
ครับงามอยู่
สุดยอดเลยไหม
แล้วกีบนี่มากันมีหยังก็คอยปรึกษากันพวกชมรมบักพริกนำกันนะครับ
ก็สำหรับคนปลูกพริกเนาะ
ครับคนปลูกพริก
กับปรึกษาหารือกัน
ครับ
การใส่พันธุ์การใส่ยา
ครับ
โทรหาเบอร์นี่
ครับ
ครับบ่ผิดหวัง เพราะว่าในเขตนี้ก็นี่ละคือผู้หนึ่งในการปลูกพริกเฮ็ดประจำทุกปีครับ หาแนวอื่นเฮ็ดบ่ได้ดอกเพราะว่าติดแล้วครับบ่พริก
ครับ มันปลูกน้อยก็บ่มันบ่คุ้มนะต้องปลูกให้มัน
คือดินฟ้าอากาศสิเป็นยังไงก็ลงพริกล่ะ
ครับ
ลงก่อน สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ Kwang E-Lee จะพาพี่น้องมาเบิงสวนบักพริกครับ เป็นพริกพันธุ์อัมพวาโกกับอัมพวาพลัดครับสำหรับแปลงนี้พื้นที่หมองนี้อยู่บ้านซ้ำโมหาตำบลร่างแรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นการเก็บพริกรุ่นแรกหัวหมากหัวกกครับ คาดว่าสิได้อยู่ประมาณ500-600 กิโลกรัมครับสำหรับหน่วยแรกแหกหมานที่พี่น้องจะมาเก็บมื้อนี้ครับ เป็นแปลงของคุณพ่อสมศักดิ์อินธรรมครับ เป็นการปลูกในช่วงของฤดูฝนสำหรับมื้อนี้ตรงกับวันที่21เดือนสิงหาคม 2566 ครับ เป็นการเก็บพริกหมากแรก เดี๋ยวเป็นจังได Kwang E-Lee จะพาพี่พ่อน้องไปเบิงผลผลิตการเก็บเกี่ยวพริก พร้อมๆกัน ตาม Kwang E-Lee ไปครับ
การเอาผู้ละ30โลมันได้หลายกว่านั้นเลย
เจ้าของเพิ่นว่าให้แก้วผู้ละ20โลเนาะ
ของเพิ่นว่าให้เอาผู้ละ20นึง
เก็บถิ่มหลายกว่าเอาเก็บมาเดี๋ยวก็ลงมาเลือกในมืออีก
ต้องไปผู้ละ40โล
รอบแรกธรรมดาละเอา
เก่ง
อดเอาอดเอาอดเอา แต่ว่าแน่มึงบ่เห็นหน่วยได้แต่ว่าเวลาเก็บหัก
แต่ว่ามันหน่อยคนก็ที่มันเก็บหมดคำซุมื้อสวนอื่นมันหลายคนที่เก็บบ่คำ
เก็บบ่คำก็เสียเวลาเพิ่นแม่นบ่
ครับมันได้เงินหน่อยนะ
โอ้มันได้เงินหน่อย
แม่นได้ผู้ละ10โลก็โลก็ได้เขาเมื่อจังซี่ก็พอสิได้อิหยังหน่อย
วัฒนารับจัก10คนเด้อรอบต่อไปนี่เด้อขายจัก3มื้อเบิ่ง
บ่ได้ดอกอาจารย์คิดว่ามันเรื่องไง
เอา
สวนอื่นเขาโล
ก็อย่าเก็บหลายมื้อเนาะ
สวนอื่นเขาโลอาจารย์
เพราะว่าหน่วยน้อยมันหลาย
นี่แหล้วเป็นหลุมๆอยู่นี่แหล้ว
หน้ามันไม่แห้ง
ว่าที่เปิดไฟให้เก็บอยู่ได้นี่
เลิกงานแล้ว
เฮ็ดจังไดเห็นพ่อค้ามาแล้วว่าเก็บโฮมเก็บหยังบัดเอ้า พ่อค้ามาเร็วโพด เดี๋ยวต่อมืออื่นอีก
เลิกงานจังม่วงแล้วลูก เลิกมาแล้วบ่ 7 โมงหอดจังโมง
ไปใส่หมูมันพุ่น ตัวนี้ว่าท่านมีเอ้าของยายนก
ย่างให้มันทันเพิ่นแต่ละยายมันสิบ่ได้จำสอบแต่ของบ่ได้ ตอบเราหูอยู่ตัว มาเก็บเทิงยายเทิง ตา ตาก็ฮอดเวลาหับร้านกับไป
นี่รถเขาใจง่ายรถเนี่ย
เงินบาทร้อยเงินบาท
เงินบาทร้อยตัว
เงินบาทบ่ร้อยโตอาจารย์
โอ้
เพราะว่าราคามันบ่ขึ้น
ร้อยแต่ร้อยเนี่ยร้อยแต่เงินร้อยบ่
ร้อยได้เงินร้อย
มื้อนี้ ร้อยเท่าไหร่มื้อนี้
37
37 บาท
คนเก็บก็อยู่ตัว
หน้าสวน ราคา37 บาท คนเก็บเด้
คนเก็บอยู่ตัว6 บาท
6 บาท
ถ้าได้ 40ของสิได้เงินบาทร้อยตัวขึ้นมาอีกในบาท
เอา ค่าเก็บกิโลแล้ว6 บาท
แม่นค่ะ
6 บาทแบ่งกันกับเจ้าของสวน ประมาณนั้นนะครับ
กินก่อน
พุ่น
ขายโลเท่าไหร่พี่
37 บาท
7 บาท
ยิ้มเปื่อยๆอยู่บ่นะเจ้าของสวน
โอ้แม่น
ยิ้มแต่เช้า
ถือว่าดีเด้
เอา
มานมื้อนี้งานแรกเรา
ไว้หนามาหากล่องเลย
เมื่อแรกแห้งมันเมื่อแรกแห้งมัน
เป๋าเงินกระเป๋าเงิน
เมื่อแรกแห้งมัน
อันแม่นบอกคือจะเขาโอนเขาแบ่งพูด
เก็บบ่เบิดครับมันคำก่อน
แต่ว่าปกติก็
สี่โซ่
บ่ได้
หลายสวน
คนกับพี่มันพูด
สี่อยู่พูด
โอ้คนนี้บอกเขาบ่ซี่มื้อนี้
ครับ
เพราะว่าบักพริกหลายสวนบักพริกหลายสวน
สี่ผู้เก็บ
พี่น้องมาซอย10 กว่าคนเนาะ
ครับครับผม
เก็บได้อยู่มื้อนี้ก็400 กิโลมื้ออื่นเอาอีกจัก200ก็เป็นประมาณจัก600พุ่นละ
ครับมากแรก
มากแรก
ก็ถือว่าได้ดีหลาย
ถือว่าผ่านอยู่
ครับ
ครับถือว่าผ่านอยู่
ผู้ชายปลูกอ้อนบางนี้ยังได้ 300 เลย
การปลูกมันก็จะ ปลูกละ
เขาทำอะไร
ที่ปลูกเมื่อหลายแต่ไม่ปลูกหมดที่นี่
ปลูกเบิดเลยยังได้300นะ
พื้นที่2 ไร่กว่าเนาะ
ตอนนี้อยู่ประมาณ
ประมาณ2 ไร่เศษๆนี่
2 ไร่เศษๆเพราะว่าเขาแบ่งเป็นหยานำ
ครับถ้ามันปลูกมันก็สิรักมันหัวใจดอก
ก็2,000 2,000ระหว่างอัมพวาโกกับอัมพวาพลัด
ครับ อัมพวาพัด
เป็นยังไงปีนี้
อัมพวาพัด
อาทิเก็บมามื้อนี้ละมื้อนี้เป็นยังไง
อัมพวาพัดก็สิ
ไปกว่า
ไปกลัวครับ
อัมพวาพลัดหน่วยใหญ่หน่วยดก
หน่วยใหญ่หน่วยดกแล้วก็เป็นหน่วยไว้
เป็นหน่วยไว้
ครับ
แต่ว่า
เพราะว่า
นี้มันมาหน่อย
อันนี้ผู้เขาพ่อค้าที่เขามาซื้อเขาพันมาให้เขาก็ว่าอยู่ว่าเนี่ยอัมพวาพัด
บาทบ่หลาย บาทบ่หลายคือโก
ครับกับแบ่งกัน
โก้กันบาง
แบ่งครึ่งเนาะ
ครับก็เลยบ่แน่ใจนะเพราะว่าบ่เคยปลูกอัมพวาพัด
แบ่งครึ่ง ก็รอบแรกก็เห็นผลแล้ว
ครับเห็นผลแล้วอัมพวาพัด
หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่หน่วยยาว
ครับ ครับ
หน่วยเต็งหน่วยตึง
ก็เป็นหน่วยไว้
กับเป็นหน่วยไว
ระยะเวลาการปลูกมันสิไวกว่าอัมพวาโก้นะ
ไวกว่ากันเพราะว่าเขาลงพร้อมกันเขาเห็นผลผลิตดีกว่าเนาะ
ครับครับ
ก็ถือว่าผ่านละรอบนี้ผ่าน
เขาบอก 12 มื้อแล้วคือเก็บเขาว่า
ก็เฮาบ่เคยปลูกเฮาก็บ่แน่ใจเฮาต้องเอาพันธุ์เดิมไว้ก่อน
ครับ รอบแรก
ครับเอาพันธุ์เดิม
อัมพวาพัดรอบแรก
ครับ
ถือว่าสุดยอดแล้ว เอ้า
แต่ว่าความ
เพราะว่าที่ผ่านมานี่ที่ผ่านมาที่เฮาปลูกมา
ปลูกมา
ได้ซ้ำนี่บ่หน่วยแรก
แต่ก่อนมันก็ปลูกเต็มหมดนะ
ถ้าปลูกหลายปลูกหลายก็ได้อยู่หน่วยแรก500
ครับ
500แม่นบ่
ตะกี้มันปลูกหมดนี่มันปลูกบ่หมดนะก็ถือว่าได้หลายอยู่ซ้ำ
ครับ ก็ถือว่าได้หลายอยู่แม่นบ่ครับ
ตอนนี้ปลูกบ่หมด
ถือว่าได้ดีกว่าทุกปีแม่นบ่
ครับครับ
กะพัน
มันสิมาทิ้งช่วงอยู่ช่วงหนึงเพราะว่าผมบ่ได้ฉีดยาเพราะว่าสิเก็บนะ
ครับ
กว่าสิมันสิมาเป็นจังซี่ ปกติบ่พริกแต่ก่อนสิงามกว่านี้
เพราะว่าเฮาเตรียมเก็บเฮางดยา
ครับงดยาก็ญาติพี่น้องบ่เรื่องเจ้าของนำแล้วก็บ่นี่ครับ
ครับ เพราะว่าเฮาต้องปลอดภัยไว้ก่อน
ครับประมาณ2 อาทิตย์ผมบ่ได้ฉีดยาเลยบ่ได้หยังเลยครับ
ครับประมาณ2 อาทิตย์งดสำหรับการ ฉีดยุกฉีดยาเพื่อให้พี่น้องมาเก็บกับปลอดภัยคนกินกับปลอดภัย
เพราะว่าสวนนี่มันก็เป็นพวกสวนเนี่ยก็หายาสวนเนี่ยก็สวนพวกพริก JP บ่
เพราะว่าเขาโครงการเกษตรปลอดภัยเนาะ
<laughs> ครับ JP ไอ้สวนนี่ ครับเกษตรปลอดภัย
เขาโครงการเกษตรปลอดภัย
ครับ
คือคนเก็บคนกิน
ครับ
ปลอดภัยนำกันเบิดเพราะว่าเฮาเว้นช่วงในระยะเวลาการเก็บกับ2 สัปดาห์
ครับ
2 อาทิตย์ ให้ยามันจืด
ครับ
ให้ยามันจืดการฉีด พ่น ยาในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าบ่มีความจำเป็น
ยัง
ครับ
หามันเลยก็ไป
อันนี้มันปลอดสารอยู่มันสิมีอยู่ประมาณจัก4-5 คนอยู่บ้าน
ครับ
ที่รับรองจากกันนี้
ที่ได้รับการรับรองเนาะ
ครับ
จากเกษตร บัดนี้ฝากเบอร์โทรให้พี่ให้น้องแน่ หาพี่น้องสนอกสนใจรบกวนคือเก่าได้นี่
085 244
เป็นสวนของพอ
พอสมศักดิ์ครับ
สมศักดิ์อินธรรมเนาะ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์
085
085 244
244 9170
9170
ครับ
โทรมาสอบถามกันได้ครับ
ครับมีหยังขันปัญหาบอกพี่กับปรึกษากันได้
ครับในเรื่องพริกบ่มีปัญหาปลูกมา10
ครับ
กว่าปีแล้วครับ
ครับก็ถือว่าประสบการณ์ก็หลายเติบอยู่นะ
ถือว่า เป็นเฒ่าแก่บักพริกเป็นสวนบักพริกเงินแสน
ครับ
ครับสวนพริกเงินแสน เพราะว่ารอบแรกในการเก็บมื้อนี้ก็ บ่เต็มสวน
ครับ
ก็400กว่ากิโลแล้วแต่มันเต็มสวน2ไร่กว่าๆก็600ก็ถือว่า
600 ถือว่า
สุดยอด คือเฉลี่ยไร่ละ300ก็ถือว่า
หลาย
พอสมควรเนาะ
ครับงวดแรกนี่
สำหรับรอบแรก
รอบแรกนี่
มาในรอบต่อไปเนี่ยคาดว่าจะเอาจักกิโลนี่
ผมคิดว่าคันในซ้ำนี่รอบแรกก็ตั้นเลยนะตั้น
คือหมายความว่ารอบต่อไปนี่คือตันกลัวแม่นบ่ทะลุตันกลัวเลยแม่นบ่
กลัว ก็บ่โดนอีกประมาณ15 มื้อ
15 มื้อเห็นผลเพราะว่าหน่วยกำลังจอดอกกำลังงาม
คันบ่เป็นหยัง ครับ
เอาพอกันอีก15 มื้อครับ
ครับผม
แม่นบ่ครับ
แม่ ที่คู่ปีนะแถบนี้สิดกกว่าหมู่
แต่ว่าดินหมองนี่มันก็ ถือว่าผ่านอยู่อัมพวาโก
มองคุณมันสี
โซนนี้เป็นอัมพวาโก ส้นทางนี้เป็นอัมพวาพลัดครับ อัมพวาโกกับอัมพวาพลัด บัดนี้ปีนี้นี่ลงพันธุ์ใดครับ
ปีนี้มีอัมพวาโก้ก็เอาลองอันพันธุ์ใหม่มีอัมพวาพัดนำ
มีอัมพวาโกกับอัมพวาพลัด
ครับ
2,000
2,000
บัดนี้คือได้เลือกเอา2,000มาใส่กันบัดนี้
เพิ่นว่าอัมพวาพัดเพิ่นว่ามันเป็นหน่วยไว้นะแต่ว่าก็เป็นไว้ของเขาอีหลีเด้อมาปลูก
เอาเป็นหน่วยไว้
ครับ
ติดเร็ว
มันเป็นหน่วยไว้กว่าอัมพวาโก้นะ
หมายความว่าอัมพวาโกที่เฮาเคยลงนี่ ก็ยังเป็นหน่วยซากกว่าอัมพวาพลัดอีก
ครับแต่ว่ามันก็ตระกูลเดียวกันนะ
ตระกูลเดียวกันอัมพวาคือกัน
ครับ
แม่นบ่ครับ
มันเป็นหน่วยไว้เพราะว่ามาปลูก ระยะเวลาของมือมันสิไวกว่ากัน
บัดนี้ ที่เฮา ลงบักพริกใส่หน้าฝนเนาะ
ครับ
เป็นจังไดปีนี้พ้อปัญหาหยังแน่บ่
นี่ใส่หน้าฝนส่วนมากฝนสิบ่ใครปานใดบ่ดีปานใดนะปีนี้
ฝนบ่หึม
ฝนบ่หึม
ฝนบ่หึมก็เลยบ่พ้อปัญหา
ครับมึงมามันฮอดฤดูมันบ่คือจังได <laughs> สิงหากันยาไปนี่
<laughs> สิงหากันยามันบ่แต่ว่ามันก็ผ่านมาแล้วได้ล่ะ
ครับ ครับ
ผ่านมาแล้วฝนบ่เล็ง
แต่ว่ามันสิอากาศบ่ดีเนี่ยเพราะว่ามันสิเป็นโรคบักพริกบางอย่างปีนี้
คำว่าอากาศบ่ดีมันเป็นจังไดครับ
มันแดดครับมันแดดมันสิเป็นบักพริก
แดดจัดก็เป็น
บักพริกมันแดดมาเฮายามเช้ามันสิเป็นน้ำค้างน้ำหยังแม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันก็สิจับกอบักพริก มันบักพริกก็สิ
เฮาบ่ได้ล้าง
มันสิแดดมันสิลวก
เฮาบ่ได้ล้างแม่นบ่
บ่เพราะว่ามื้อใดเฮาบ่ได้หดจังซี่มันสิเกิดน้ำค้างน้ำหยังนะ มันสิกอบักพริก บัดยามสวยมามันแดดแห้งพริกก็สิลวกสิหยังเป็นบักพริกด่างบักพริกหยัง
มันก็เลยลวกแน่แม่นบ่
ครับ
ลวกหน่วยมัน
ลวกหน่วยส่วนมากครับพวกชาวสวนก็เล็งจังซี่ล่ะเล็งเก็บนะ
เล็งเก็บ
ครับ
เพราะว่า เวลามันใหญ่พอสมควรเฮาเก็บแม่นบ่ครับ
ครับ
ที่เฮาเก็บหน่วยแรกนี่โดนปานใดนี่ จากที่เฮาปลูกมานี่
ประมาณเดือนเศษๆนะครับ
ประมาณเดือนเศษๆแม่นบ่
หลังจากนับกันเล็งเก็บแล้วก็นับมื้อไปเลย14 15มื้อ
ก็2สัปดาห์เนาะ
ครับ
ประมาณ2อาทิตย์เก็บเที่ยวนึง
มันเกิน15มื้อไปก็สิเป็นไปแบบใหม่อีก
เป็นแบบใหม่
ครับ
อายุมันอยู่ประมาณนั้นแม่นบ่ครับ
ครับ หลังจากนั้นไปมันก็สิเกิดโรคเกิดหยังอีกหลายนะ
มานี่รอบแรกนี่ส่งแพงมาได้นี่รอบแรกนี่งวดนี้ล่ะนี่
งวดนี้ก็ยังบ่ฮู้ราคาแต่ว่าก็สิ30กว่าอยู่มั้งผมว่า
อันที่เว้ากันไว้นี่ไหม
บ่ทันได้เว้าราคาครับแต่ก็
บ่ได้เว้าราคา
แต่ว่าเขาซื้อกันอยู่หั่นก็เขาซื้อมาทีแล้วก็37 38ครับ
ที่เพิ่นส่งกันคือ37บาท38บาท
ครับที่มันเก็บก่อนนะ
ก็ถือว่าต้นปีก็ราคาดีอยู่ได้ล่ะ
ครับก็ซ้ำนี่ก็ถือว่าไปได้นะครับ
ครับ 37 38บาท ค่าเหือค่าแห้งพี่น้องมาซอยเก็บเป็นจังไดเนาะ
ค่าเหือค่าแห้งนี่ก็
ซื้อในกระสอบอยู่
มันลงใหม่ก็บ่ฮู้นะว่าไปเก็บเท่าใดก็บ่ได้ถามเพิ่นเพราะว่าเพิ่นไปเก็บของเพิ่นเคยเก็บมา
ที่ผ่านมา กับบ่ฮู้ราคา คือเก็บก่อนวันเถาะเก็บก่อนจ่ายทีหลัง <laughs> ราคาขายกับวันแน่นอนอยู่แต่ว่า
ครับ
สวนอื่นเพิ่นเก็บก็ฮู้อยู่ว่าราคานี่
ว่าราคานี่
ครับแต่ว่าเจ้าของกับบ่ฮู้ราคาแม่นบ่ เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
ไปเดียว เออเห็นล่ะใส่อีกใส่อีก
นี่ตัวนี้ยังอยู่ของเก่ามันสั่ง
อ้าว
อันนี้ของ
ขี่รถมาขี่รถมา
เห็นคน
ช่อง Kwang E-Lee นะครับใครไม่รู้จักก็ไปตามช่อง Kwang E-Lee นะครับออกรีวิวกันบ้างนะครับวันนี้จะได้โฆษณา กว้างด้วยผู้ติดตาม 40,000 กว่านะครับทำมาไม่ถึง2 ปี 40,000 กว่าคิดดูคนติดตามอ่ะ ส่วนผม8 ปีอยู่หมื่นคน
ของยายโนกันบอก
คักบ่ ผู้ติดตามเยอะนะครับคนนี้นี่ไม่ธรรมดานะฮะ แน่นอนนะ ไปติดตามกันเนอะแต่วันนี้มาสวนพริกกับ
ตัวนี้ของปะโจ้จับไป
ท่าน Kwang E-Lee นะครับ นี่ครับพ่อค้ากำลังเอาขึ้นรถอยู่รับซื้อ
นกอีกตัวนึงวิลลี่อยู่ใส่
นกบรรยากาศ
ออกมา
นกเป้าบิน
ของเราใส่แน่
วันนี้
จำได้เหมือนละ
ชาวสวนก็จะเป็นวันของชาวสวนนะครับหลังจากปลูกมาแล้ว
เกี่ยวกับแบก
ไม่ใช่ให้ ไม่แบก เอ้าก็มาเกิดนะมันมาลุยเลยวิ
รถเพิ่นออกไปคนไปจอดที่หันเกี่ยว มาเป็น
โอ้เต็มรถพอดีเนาะ รอบแรกครับรอบแรก
ไปดอก300กว่า ทำเสร็จแล้ว เอาคนที่พ่นหน่อย
เอาไปดู ไปลองดู ลองยก โอ้หนักหนักอยู่ดิ
เศร้ากะโลได้น่ะนะ
เศร้าเศร้ากลัว
เศร้ากะโลได้น่ะนะ ซ้ำเขากระสอบหนึงได้น่ะนะ
โอ้ โอ้มือเดียวก็ได้อยู่นี่ เอา
3ไปหา4
เจ๊ตุ้มจะสิมาหาข่อยบ้างเอิ้น มาอยู่ก็สิมาของแม่เจียวรวม เออจังซั่นล่ะมา
ตกลงมันเก็บอยู่บ่ยายเจียว
มาพี่ก่อนมันยังบ่ได้แล้วเด้
ไว้กี่วันแล้วจะถามเขาเบิ่งก่อนเด้อมาหาเขาบ่เก็บ116
เก็บไปเบิ่งมาเก็บ
ได้อยู่
พี่แล้วจะไปเบิ่ง
416 กิโลยังไม่เสร็จใช่ไหม
ยังไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จนะ416 กิโล
เหลืออยู่ในสวนไหน
ไม่เอามือนี่ไหม
ได้อยู่500
416 กิโลครับวันนี้ จักบาทละคือ
มื้อนี้416กิโล
410
เก็บบอนเบิดครับ
พูดไหนเท่าไหร่
รอบแรกรอบแรก
เก็บร้อยตัว
เอาเฉพาะวันนี้นะ เขากำลังคูณอยู่นั่นนี่
คูณ40
คาดว่ารอบแรกเบิดสวนนี่ประมาณจะกิโล
ผมว่าสิได้อยู่ประมาณ500กิโล
ว่ามันยังอยู่ห่างกันเลย
ประมาณ
500
ประมาณ500-600เนาะ
ครับที่ได้600พุ่นล่ะ
ประมาณ600กิโล
สวนนี่600โลแล้วว่าตีไหวเลย
สั่งแล้วครับ เก็บบ่เบิดครับ มื้อนี้ได้ 400 กว่า เก็บต่อมื้ออื่นอีกครับ ประมาณ 200 ครับ
แต่ว่าเจ้าของ
รอบแรกก็ประมาณนั้นแหละครับ 600 กิโลครับ
ทั้งฤดูกาลไม่ใช่
กันมีหยังก็คอยปรึกษากัน พวกชมรมบักพริกนำกันนะครับ
ก็สำหรับคนปลูกพริกเนาะ
ครับ คนปลูกพริก
ก็ปรึกษาหารือกัน
ครับ
การใส่พันธุ์ การใส่ยา
ครับ
โทรหาเบอร์นี้
ครับ
ครับ บ่ผิดหวัง เพราะว่าในเขตนี้ก็นี่ละคือผู้หนึ่งในการปลูกพริกเฮ็ดประจำทุกปีครับ
ครับ
หาแนวอื่นเฮ็ดบ่ได้ดอก เพราะว่าติดแล้วครับบักพริก
ครับ คันปลูกน้อยก็บ่ มันบ่คุ้มนะ ต้องปลูกให้มัน
คือดินฟ้าอากาศสิเป็นยังไงก็ลงพริกล่ะ
ครับ
ลงก่อน บัดนี้ฝากเบอร์โทรให้พี่ให้น้องแหน่ หาพี่น้องสนอกสนใจ รบกวนคือเก่าได้นี่
085 244
เป็นสวนของพ่อ
พ่อสมศักดิ์
สมศักดิ์ อินธรรมเนาะ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์
085
085
244
244
9170
9170
ครับ
โทรมาสอบถามกันได้ครับ
ครับ มีหยังคันปัญหาบักพริกก็ปรึกษากันได้
ครับ ในเรื่องพริกบ่มีปัญหา
ครับ
ปลูกมา 10 กว่าปีแล้วครับ
ครับ ก็ถือว่า
การ
ก็หลายเติบอยู่นะ
เป็นเถ้าแก่บักพริก เป็นสวนบักพริกเงินแสน
ครับ
ครับ สวนพริกเงินแสน เพราะว่ารอบแรกในการเก็บมื้อนี้ก็บ่เต็มสวน
ครับ
ก็ 400 กว่ากิโลแล้ว แต่มันเต็มสวน 2 ไร่กว่าๆ ก็ 600 ก็ถือว่าสุดยอด
ถือว่า
คือเฉลี่ยไร่ละ 300 ก็ถือว่าพอสมควรเนาะ
ครับ งวดแรกนี่
สำหรับรอบแรก
รอบแรกนี่
มาในรอบต่อไปเนี่ยคาดว่าจะเอาจักกิโลนี่
ผมคิดว่าคันได้ส่ำนี้รอบแรกก็ตันเลยเลยนะ ตัน
คือหมายความว่ารอบต่อไปนี่คือตันกว่าแม่นบ่
ตันกว่า
ทะลุตันกว่าเลยแม่นบ่
ก็บ่โดนอีกประมาณ 15 มื้อ
15 มื้อเห็นผล เพราะว่าหน่วยกำลังจ่อ ดอกกำลังงาม
ครับ
เอาพ้อกันอีก 15 มื้อครับ
ครับผม